คปภ.จับมือนิคมอุตสาหกรรมเวลโกรณรงค์ปลุกพลังนักบิดจังหวัดฉะเชิงเทราทำประกันภัยพรบยังคงเดินหน้าในการรณรงค์เชิงรุกในการส่งเสริมการทำประกันภัยพรบกันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยล่าสุดคปภ.ได้เปิดกิจกรรมคปภ.ปลุกพลังนักบิดคุ้มครองอย่างห่วงใยด้วยประกันพรบนำโดยนายชัยยุทธมังศรีรองเลขาธิการคปภ.เป็นประธานในการเปิดงานค่ะพร้อมกันนี้ยังได้รับเกียรติจากนายพงศักดิ์ธีรกิตติวัฒนาหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนางสาวอาภรณ์ทิพดีผู้อำนวยการนิคมอุตสาหกรรมเวลโกร่วมในงานค่ะสำหรับกิจกรรมครั้งนี้จะสร้างความตระหนักรู้ค่ะให้กับประชาชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการทำประกันภัยพรบโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ในนิคมอุตสาหกรรมประกันภัยพรบถือเป็นประกันภัยภาคบังคับที่ผู้ครอบครองรถทุกคันทุกประเภทจะต้องทำประกันภัยพรบค่ะเพื่อเป็นหลักประกันให้ผู้ประสบภัยจากรถทุกคนค่ะโดยมีการปรับวงเงินความคุ้มครองจาก 300,000 บาทให้ได้รับความคุ้มครองสูงสุด 500,000 บาทพร้อมทั้งขยายช่องทางการซื้อหรือต่อประกันภัยพรบที่สะดวกมากขึ้นนอกจากนี้กิจกรรมในครั้งนี้ยังจัดให้มีการเสวนาให้ความรู้รวมถึงการออกบูธประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานอื่นๆโดยคุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดตามข้อมูลข่าวสารของกิจกรรมได้ที่เพจ Facebook กองทุนทดแทนผู้ประกันภัยกันค่ะ
จุดประสงค์ในการจัดโครงการ ในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วในโครงการ ในเรื่องของรณรงค์เชิงรุกเกี่ยวกับเรื่องพรบภาคบังคับเนี่ยเราทำมาได้1ปีแล้วนะครับ ก็คือเราเน้น จุด ยุทธศาสตร์สำคัญที่เราพิจารณาแล้วก็คือว่ากลุ่มคนที่มีจำนวนมาก อยู่ที่ไหนที่ใช้รถใช้ถนนมากที่สุดเราพิจารณาแล้วว่า ในนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่ามีนิคมอุตสาหกรรมอยู่ในเครือข่ายอยู่ในกำกับเนี่ยเยอะมาก แล้วก็พนักงานที่อยู่ในการนิคมแต่ละที่เนี่ยก็ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยจำนวนมาก เพราะฉะนั้นนะอุบัติเหตุที่ผ่านมานะครับสถิติที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเกิดจากรถมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุก็คือรถที่ไม่ได้ทำประกันภัย เพราะฉะนั้นนะเราก็จึงเน้นในเรื่องของการรณรงค์เชิงรุกในพื้นที่การนิคมอุตสาหกรรมโดยเฉพาะในวันนี้ก็คือมาที่บริษัทเดลต้าประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีพนักงานอยู่ในบริษัทเนี่ยจำนวนมาก แล้วก็มีการใช้รถมอเตอร์ไซค์จำนวนมาก เราจึง มุ่งดำเนินการนะครับ แล้วก็ กำหนดจุดนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนพนักงานของบริษัทเดลต้านะครับ ได้รับทราบนะครับ เรื่องของความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ สิ่งที่เรา อยากจะบอกพี่น้องประชาชนก็คือว่าถ้า ท่านนะครับมารับ ความคุ้มครองได้รับความคุ้มครองแล้วเนี่ยท่านจะไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นคืนก็คือหมายความว่าในตัวพรบภาคบังคับตรงนี้มันจะมีเรื่องของกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยที่จะต้องจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัยไปก่อนนะครับถ้าหากท่านไปชนใครเขาแล้วท่านไม่ได้ทำประกันภัยเนี่ยท่านต้องรับผิดชอบในเรื่องการจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นนะครับแล้วทางสำนักงานคปภ.ก็จะเรียกเงินคืนโดยมีค่าปรับอีก 20% ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นค่าเสียหายเบื้องต้นที่จ่ายไปก็คือกรณีเสียชีวิตเนี่ยไม่เกิน 35,000 แล้วค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 30,000 ถ้าท่านทำประกันภัยค่าเสียหายเบื้องต้นพวกนี้บริษัทประกันภัยดูแลท่านหมดเลยเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือนะครับ จากโครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากการนิคมแล้วก็บริษัทเดลต้าพรบระยะยาวจริงๆเราออกมาเกือบปีแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นการ อำนวยความสะดวกแล้วก็แก้ปัญหาไปในตัวอำนวยความสะดวกก็คือ รถ มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็ตามนะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาใหม่ก็อยากฝากกับ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์อยู่ก็อยากจะให้ทำแบบระยะยาวนะครับท่านจะได้ไม่หลงไม่ลืมแล้วก็การประกันภัยก็จะต่อเนื่อง ความคุ้มครองท่านก็จะได้สบายใจนะครับว่าขับรถขับออกจากบ้านแล้วมีความสบายใจทุกวันในระยะ5ปีเลยนะครับถ้าเรามีประกันภัยมาบริหารความเสี่ยงท่านขับรถไปที่ไหนนะครับท่านก็จะนึกถึงว่าเรามีประกันภัยแล้วเราก็ถ้าหากมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้รับความคุ้มครองจากพรบนี้โดยบริษัทประกันภัยก็จะมารับความเสี่ยงแทนเราถ้าท่านไม่ได้ทำประกันภัยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับนอกจากตัวท่านจะได้รับบาดเจ็บหรือ เสียชีวิตก็ตามคนอื่นที่ได้รับบาดเจ็บความเสียหายเราจะต้องรับผิดชอบในเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเขาเพราะเป็นความรับผิดทางละเมิดบางคนต้องไม่มีหมดเนื้อประดาตัวนะครับกับการเกิดอุบัติเหตุอันนี้ก็เป็นฝากเตือนพี่น้องประชาชนแล้วกฎหมายเราพรบเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นพรบภาคบังคับรถทุกคันจะต้องทำพรบ ถ้าท่านไม่ทำทุกวันท่านก็ถือว่าท่านทำผิดอยู่ทุกวันมีโอกาสที่จะถูกปรับตามกฎหมายก็คือปรับไม่เกิน 10,000 บาทกรณีไม่ทำหรือเอาไปรถไปใช้ก็ปรับอีกไม่เกิน 10,000 บาทนะครับซึ่งมีพนักงานอยู่ทั่วประเทศที่เขาอาจจะเจอแจ็คพอตแล้วไปปรับท่านนะฮะซึ่งจะได้เสียเงินโดยที่มันไม่จำเป็นจริงๆนะครับเราใช้รถอยู่แล้วเราก็ควรจะทำพรบเก็บเงินวันละบาทเดียวนะฮะเพื่อที่จะทำพรบ1ปีนะแต่ถ้าท่านอยากทำ5ปีก็อาจจะเก็บเพิ่มขึ้นนิดนึง2 บาท 3 บาทก็ว่าไปนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ